สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ วัดโคกวัด ซึ่งเป็นวัดป่าและตั้งอยู่กลางทุ่งนา และไม่มีชุมชนในระหว่างนั้น จากคลิปเราจะเห็นได้ว่า วัดเหมือนวัดคำชะโนดมาก เรามาดูบรรยากาศภายในวัดเลย
อุ้ยใครคิดสรรหามาเนาะสู
เราเป็นน้ำอ้อมเลยนะเต้ย เนี่ยปล่อยปลาดุกได้พอดีเลย
อืม
มันอ้อมเลยนะ
เป็นวัดป่าหรืออะไร
ไม่ทราบว่าวัดป่าหรือว่าอะไรเนี่ยเป็นวงกลมนะเต้ย
แม่ แล้วอันนี้
เป็นต้นสนวงกลมเลยนะ
อันนี้คิดว่าอะไรเป็นเป็นแบบ
เออ
ที่อันนี้ไง
ที่ไข่แล้วมันไม่มีทางออกไปไหนได้ มันไปไม่ได้
น่าจะทางนู้นไปได้มันมีออกสองหน้าหลังเขาทำประตูหน้าหลัง
ซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อนจะเข้ามาจะมีมหาวิทยาลัยรามคำแหง พอเราเข้ามาในตัววัดแล้ว ซึ่งบรรยากาศนี้แบบเงียบสงบมาก มองไปทางไหนก็ไม่เห็นมีใครเลย มองดูเผินๆเหมือนวัดร้าง คือแบบวัด เหมือนวัดร้างมากเลยท่านผู้ชม คือพี่ที่เขาเคยมาเขาบอกว่าวัดนี้มีแค่พระสองรูปเท่านั้นนะ และอีกอย่างคืองงตรงที่ว่าพระไปบิณฑบาตยังไง เพราะว่าจากที่ทางเข้ามานั้น คือมันไม่มีชุมชนเลย มันเป็นทุ่งนาและป่า แล้วทางก็แบบ อ๋อ เหมือนทางไปนานะท่านผู้ชม กลางวันอาจจะดูร่มรื่นนะ แต่ว่าถ้าตกกลางคืนนี้แบบ คือจะน่ากลัวมากเลย มาเดี๋ยวพาไปดูรอบๆอีกที วันนี้เราก็ได้มาทำบุญถวายสังฆทาน เพราะว่าเป็นวันเกิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า กุฏิของพระจะเป็นยังไง สิ่งที่เรามาถวายก็จะมี สังฆทาน และก็น้ำห้าแพ็ค
แล้วคือถอดรองเท้ายังไงเนี่ย
หลังจากเราถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพากันไปปล่อยปลา
ฉันบอกว่าอีมนมึงช่วยด้วยแจ็คเลย
อัลลัด
นี่เรากำลังไปปล่อยปลานะคะ
ตายยัง
ปลาดุก เพราะว่า
โอ้ยนี่มีสารด้วยไง
เนี่ยสายนี้แหละสายนี้ ตอนแรกโอ้ยพี่จะโอ้ยพาน้องเมย์มาทางก็แบบโอ้ย
สวยถ่ายรูปตรงทางเข้าโอ้ต้นสนสวยมาก
โอ้ตอนแรกแบบโอ้จริง เราไม่คิดว่าแบบสวยขี่มาขนาดเข้ามาตรงนั้นยังไม่คิดถึง
แล้วตอนกลางคืนน่ะน้องเมย์มันหกโมงเย็นนี่แหละมันจะมีพระอาทิตย์แล้วแบบพอมองมองกลับพอเราหันหลังกลับน่ะมันจะเป็นแบบว่า เฮ้ยมันจะเป็นแบบ
ใช่ปล่อยปลาดุก กินปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกอยู่
นั่น
อร่อยมาก
เออบาปได้หนึ่ง
เร็ว เมย์มา
ตายแน่เลย ยังมองค้างอยู่เลย
<laughs> ไม่ได้นะลงไปไม่ได้นะ
จับไปข้างล่าง
ไปลูกไป ไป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 
น้องเขาชอบเนอะดูว่ะไปแล้วน่ะ
น้องอยู่แถวนี้เหรอ
ปลาดุกเหมาะเหมาะเหมาะกับ เหมาะกับอ่างแบบแบบนี้แหละใช่ปะ นน
ใช่ค่ะ
ปลาดุกแบบว่า
แมตตี้ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนถวายสังฆทานหรือว่าทำบุญกับวัดที่ทุรกันดารหรือว่าวัดที่คนเข้าถึงยาก เพราะว่า วัดที่เจริญแล้วหรือว่าวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เขามีคนไปตลอดไง แต่ว่าถ้าเรามาวัดที่แบบ คนเข้าถึงยากนี้เราอาจจะได้บุญเยอะกว่าวัดที่แบบเจริญแล้วก็ได้
ดูพี่แจ็คก็พอ
หากนักบุญที่สนใจอยากจะซ่อมแซมหรือว่ามาต่อเติมให้กับวัดนี้แมตตี้ก็ขอเชิญแนะนำวัดนี้นะ เพราะว่าวัดนี้เขายังสร้างไม่เสร็จและอีกอย่างคือเป็นวัดที่แบบ ธรรมชาติมากๆเลยนะ
เราให้พี่เต้ย
แล้วก็ จะกลับกันแล้วนะคะ ส่วนวัดนี้ก็เป็นวัดที่ถ้าใครอยากมาทำบุญนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ลิงก์ข้างบนหรือข้างล่างได้เลยนะคะ หรือติดต่อที่ช่อง Batt Channel ได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
หากดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบททำคลิปต่อๆไป แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ต้องไปเจอกันที่